สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ที ดี Channel นะครับวันนี้ <laughs> ไม่ได้มาอัปเดต patch อะไรตัวเกมนะเพื่อนนะก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้มั้งตัวของอ่าการโปรแกรม Staking Token นะครับเพื่อนๆ เอ็น เค ที เอ็น เค เอ อ่ะเขาจะหมดซีซั่นหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะเริ่มซีซั่นสองวันนี้ก็เลย มาประกาศข่าวด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาลองเปิดผลตอบแทนของผมก่อนที่จะหมดพรุ่งนี้แล้วนะว่าตอนนี้ผมได้ประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็ถ้าตีเป็นเงินเนี่ยประมาณสักกี่บาทอะไรเงี้ยเดี๋ยว เดี๋ยวมาเปิดให้ดูกันนะ แล้วก็ผมอ่ะมี มีเตรียมเตรียม token ในบางส่วนแล้วเหมือนกันนะว่าเออเดี๋ยวซีซั่นสองผมน่าจะฝากต่อนะเพื่อนนะก็คิดว่า คงไม่ได้เอาไปทำอะไรเท่าไหร่แล้วนะครับก็คง <laughs> ไม่ได้อัพตัวละครแบบโหดๆเหมือนเอจริงจังเท่าไหร่อะนะก็เดี๋ยว พาไปดูแล้วกันนะครับว่าตอนนี้ผลตอบแทนผมมันเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมขอทำ quest นี้ไปด้วยนะโอเคครับเดี๋ยวผมตัดเข้าตัวของ Marblex นะ อ่า ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวอัปเดตของเขาที่เป็นตัวของแอป Marblex สองจุดศูนย์ แล้วนะก็จะ เดี๋ยวคิดว่าน่าจะมีส่วนของตัว เอ็น เอฟ ที เข้ามาเร็วๆนี้นะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เข้านะครับแล้วก็ ซีซั่นสองนะครับตอนนี้คือเดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะคือจะเริ่ม pre เนี่ยวันที่ยี่สิบสี่นะครับก็คือพรุ่งนี้มาแล้วนะแล้วก็ จะ stake ไปถึงวันที่ยี่สิบสามเดือนหนึ่งนะครับใช่ไหมเออใช่ <laughs> ไม่ยี่สิบสามขอโทษขอโทษปีสองพัน สองพันยี่สิบสามนะครับอ่าเดือนที่หนึ่งแล้วก็วันที่สองก็คือ ปีใหม่เพื่อนๆ stake กันถึงปีใหม่เลยนะครับก็เดี๋ยวดูซีซั่นสองเนี่ยผลตอบแทนจะดีหรือไม่ดีนะเดี๋ยว พาไปดูตอนนี้ก่อนแล้วกันนะครับปะ มาแล้วครับเพื่อนๆผมพาไปอยู่ส่วนตัวแอปแล้วนะครับก็เดี๋ยวนี้จะเป็นตัว Marblex ของผมนะก็ตอนเนี้ย ตัวของ เอ็น เค ที นะครับ อยู่ราคาเท่าไหร่เอ่ยอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับแล้วก็ ตอนนี้ผลตอบแทนก็ใกล้จบแล้วเพื่อนๆนะครับก็ตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจบแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่ารางวัลพิเศษเขาจะมีมอบต่ออีกหรือเปล่านะคงคงมอบแหละแต่ว่ามันจะมอบยังไงนะครับแล้วก็อันนี้ผมมารีวิวว่า เอ็น เค ที นะเพื่อนผมฝากไว้ที่ สิบเก้าจุดสอง เหรียญไม่ได้เพิ่มนะครับก็ตีเป็น ยู เอส ประมาณ สิบจุดสามสอง นะครับ สิบจุดสามสอง ก็ประมาณสามอ่าสามร้อยป่ะอืม ประมาณสามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อยบาทโดยประมาณประมาณสี่ร้อยบาทแหละนะฮะแล้วก็ผลตอบแทนของผมเนี่ยอยู่ที่สิบ อ่า สิบสี่จุดเจ็ด ยู เอส นะครับ สิบสี่จุดเจ็ด ยู เอส ก็คือผมฝากประมาณสามเดือนไหมถึงไหม ก็ได้ประมาณเกือบสามเดือนนะเพื่อนก็ผลตอบแทนอยู่ที่ เดี๋ยวผมบวกเลขแป๊บหนึ่งนะ <laughs> ไม่ทำการบ้านอีกแล้วนะ มามาบวกสดๆอีกแล้วนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะ สิบสี่ นะครับ จุดเจ็ด ยู เอส คูณผมขอคูณสามสิบแปดแล้วกันนะเพื่อนนะ คูณสามสิบแปดตอนนี้ ยู เอส ก็อยู่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบแปด บาทนะครับของ เอ็น เค ที นะตอนนี้นะ แล้วก็ detail ตรงนี้ก็ผมยังไม่แน่ใจเพื่อนๆว่าในส่วนของตัวเพิ่มเติมอ่ะ เก้าพันสอง ไอ้ เก้าพันสามสิบเจ็ด เอ็ม บี เอ็กซ์ อ่ะเขาแจกมาแล้วหรือยัง หรือว่าผมเดาว่าอาจจะต้องรอจบก่อนนะนี่ว่าซีซั่นนี้จะจบวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลานี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมตัวดูแล้วกันเพื่อนว่าเพื่อนๆแต่ละคนได้กันเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เท่ากับว่าผมฝากอยู่ประมาณ สามร้อย กว่า ผลตอบแทนผมได้ไป ห้าร้อย กว่า สาม เดือนได้ประมาณ ร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเออ ร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ เดี๋ยวผมขอลองคำนวณแล้วกันแป๊บหนึ่งนะ สิบจุดสาม นะครับ คูณสามสิบแปด ก็ตกประมาณ สามร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ สามร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ ผลตอบแทนของผมอยู่ที่คูณไปเสร็จแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อน โอ้โห เอ็น เค ที ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอเคนะ เออ โอเคนะ หนึ่งร้อยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใน สาม เดือนนะครับ ก็ผมว่าซีซั่นหน้าผมก็น่าจะฝากนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู เอ็น เค เอ กันต่อนะ อืม แล้วก็นี่ <laughs> ผมผมเตรียมเหรียญบางส่วนไปแล้วนะครับ แต่ เอ็น เค เอ ผมยังไม่ได้ convert มานะ นี่คือเหรียญที่ผมไม่ได้ซื้อนะครับ ผมก็เอามาจากในเกมแล้วก็วดๆออกมานะครับ เอ็น เค เอ โอ ราคาโดดกันนะ ราคาขึ้นอีกแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เองครับ เอ็น เค เอ ก็ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ ผมฝากอยู่ที่ สิบเก้าจุดสอง เหมือนกัน หรือ สี่สิบสี่จุดห้า ยู เอส ดี นะครับ โอ้โห อันนี้ต้นทุนเยอะกว่าเยอะเลยนะ สี่สิบสี่จุดห้า ผมขอลองคูณ สามสิบแปด แป๊บนึงนะ สามสิบแปด นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท เพื่อน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด นะ อันนี้ โอ้โห ลงทุนเยอะกว่าเยอะนะครับ แต่ผลตอบแทนเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ นะครับ ก็ผมตีมา ยี่สิบเอ็ด แล้วกันนะ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ นะครับ ยี่สิบเอ็ด คูณ สามสิบแปด ผลตอบแทนอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาท เพื่อน เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาท หารต้นทุนเมื่อกี้ หนึ่งหกเก้าหนึ่ง ใช่ไหม น่าใช่ คูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลตอบแทน เอ็น เค เอ ของผมอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เพื่อนๆนะครับ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ก็ห่างเยอะเลย เอาจริงนะ เอางี้ คือถ้าเกิดเพื่อนๆมองแค่ตัวเลขข้างล่างนะ มันก็จะมองว่า เอ็น เค เอ เหมือนเยอะกว่าใช่ปะ แต่ถ้าเกิดเราคิดในแง่ว่าเราลงทุนในจำนวนเงินบาทที่เท่ากันนะ ถ้าเกิดผมลง เอ็น เค เอ เนี่ยราคาแค่ สิบ ยู เอส เนี่ย ผมจะได้ผลตอบแทนแค่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อน แต่ เอ็น เค ที เนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่างกันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะ คือถ้าเกิดเพื่อนจะต้องเลือกลงทุนนะ ผมว่า เอ็น เค ที อ่ะน่าจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้ดีกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขอเริ่มผลตอบแทนผมแล้วกันนะว่า อย่างของผมอ่ะ สองอันเนี้ยได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองคำนวณแป๊บหนึ่งนะ คือ สี่สิบสี่จุดห้า ใช่ไหม บวกกับอีก สิบ ห้าสิบห้าจุดห้า นะครับ คูณสามสิบแปดต้นทุน ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเก้า บาท สองพันหนึ่งร้อยเก้า บาทนะครับ ผลตอบแทนอยู่ที่ ผมประมาณแล้วกันนะเพื่อนนะ สิบห้า บวก ยี่สิบเอ็ด นะครับ คูณ สามสิบแปด หนึ่งสามหกแปด นะครับ หนึ่งสามหกแปด หารด้วยประมาณ สองพันหนึ่ง คูณร้อย ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ อืม หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็ไม่แย่นะ อืม ก็ไม่แย่เท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวผมก็โอเคครับ เอ็น เค เอ เดี๋ยว final เราผมมาดูอีกทีนึงกันนะเพื่อนว่ามันมีผลตอบแทนเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าจากเหรียญเพิ่มเติมอันนี้นะ ก็คิดว่าถามว่าโอเคไหม ถ้าเกิดคนที่มีเหรียญอยู่แล้วก็มา staking ก็ก็โอเคนะครับ ก็ได้มาประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในสามเดือนก็โอเคอ่ะ คือถ้าเกิดคิดได้ง่ายนะเพื่อนสมมุติแบบ เรามาลงทุนประมาณสัก สักพันหนึ่งใช่ไหมพันหนึ่งก็ได้มา อย่าง เอ็น เค ที ได้พันแบบพันกว่าเลยอ่ะ พันสี่ได้ถึงพันสี่นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกจะมาลงทุน เอ็น เค เอ อาจจะได้ประมาณสักแค่แบบสี่สิบ สี่สิบกว่านึกออกปะลงทุนร้อยได้มาสี่สิบกว่า ก็ คิดว่า เอ็น เค ที คงน่าสนใจมากกว่านะครับ ก็ตัวนี้ก็ลองยังไงก็ไม่ชวนไม่ได้ชวนลงทุนนะเพื่อนนะ <laughs> บอกก่อนนะ แค่เอามาแชร์ผมลองลงทุนแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ไม่ได้ชักชวนลงทุนนะ เพื่อนๆก็ลองเวทดูแล้วกันว่ามันน่าสนใจไหมนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราต้องเอาเงินไปซื้อเหรียญจากพวกแบบกระดานเทรดมา แล้วก็เพิ่มมาจาก staking เนี่ย ก็ ขอให้คิดอีกรอบหนึ่งแล้วกันว่ามันจะคุ้มจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ ก็อย่ามอง <laughs> อย่ามองว่ามันแบบนี่นะ เพราะว่าผลการซีซั่นสองผมก็ยังไม่ชัวร์ว่ามันจะได้ประมาณนี้หรือเปล่านะครับ ก็นี่ขอ ขออ่ารีวิวซีซั่นแรกไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็อย่างซีซั่นแรกที่ผ่านมาก็บอกได้เลยว่า เอ็น เค ที น่าลงทุนกว่า เอ็น เค เอ นะครับ ก็ เท่านี้แหละ <laughs> วันนี้เท่านี้แหละพอแล้วนะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวฝากรบกวนเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดชอบข้อมูลยังไงก็รบกวนเพื่อนกดไลค์แล้วกด sub ผมนิดนึงนะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลในคลิปของช่องนะแล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่จะได้รู้ก่อนใครเลยนะ แล้วก็ผมฝากแฟนเพจไปด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด sub ให้หน่อยที่ข้างล่างนี้เลยนะ แล้วก็สุดท้ายเลยถ้าเกิดมีอะไรก็คอมเมนต์ไปข้างล่างเลยนะครับ ผมจะพยายามมาไล่ดูและอ่านให้ทุกคอมเมนต์นะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับชมคลิปของเรานะ แล้วก็หวังว่าจะ เป็นแนวทางในการลงทุนของประเภทคริปโต หรือพวกแบบ อ่าพวกเหรียญได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าทีเดี๋ยวไม่รู้เป็นคลิปอะไรนะ เดี๋ยว ยังไงก็ เจอกันใหม่ บ๊ายบายครับผม